สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอาทิตย์แรมสองค่ำเดือนอ้ายปีมะเสง ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนางเอกแถวหน้ากับแฟนหนุ่มทายาทตระกูลดังหลังฝ่ายชายโพสต์เพลงเศร้าๆลงใน ไอ จี Story วันนี้จะเป็นคู่ของคุณเบลล่าราณีแคมเปญ กับคุณวินชวินเจียรวนนท์ทายาทกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี นะครับ คู่นี้ผมเคยวิเคราะห์ไว้หลายครั้งนะครับก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ถูกจับตามองเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีแคมเปญกับแฟนหนุ่มตระกูลดังวินชวินเจียรวนนท์หลังฝ่ายชายโพสต์เพลงเศร้าๆลงใน ไอ จี Story ทำให้หลายคนสงสัยว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือเปล่าแต่ล่าสุดเบลล่าราณีได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนโดยเคลียร์ชัดเจนนะครับทันทีว่าความสัมพันธ์ตอนนี้ปกติส่วนวินชวินโพสต์เพลงเศร้าๆนั้นเป็นเพลงจาก กอนิเมะนะครับซึ่งเขาชื่นชอบและรู้สึกอินเท่านั้นเบลล่ากล่าวว่าไม่ได้ถามวินชวินที่ดูเพลงดูเศร้าๆเขาไม่ได้รู้ความหมายเพราะว่านักร้องเขาร้องได้อารมณ์นะครับขอบคุณข้อมูลจากสนุกนิวส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันคุณเบลล่าราณีเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าสามสอง ตรงกับวันอาทิตย์แรม สิบสอง ค่ำเดือนอ้าย ปีมะเสงนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือนกับ สิบสี่ วันย่าง สามสิบหก ใกล้วันเกิดแล้วนะครับวินชวินเจียรวนนท์เกิดวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าสามสี่ ตรงกับวันศุกร์ขึ้น สิบสอง ค่ำเดือน สิบ ปีมะแม่นะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบสี่ ปี สอง เดือนกับ สิบแปด วันย่าง สามสิบห้า เรามาสมพงษ์คู่กันอีกสักครั้งนะครับ เบลล่าเกิดวันอาทิตย์ชวินเกิดวันศุกร์ในทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นคู่สมพลคู่สมพลแปลว่ารวมกันเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จความเด่นดังเดือนเกิดคุณเบลล่ามีดาวอาทิตย์กลุ่มนะครับชวินมีดาวอังคารกลุ่ม ในทางโหราศาสตร์นั้นถือเป็นคู่ศัตรูนะครับความมั่นคงครอบครัวพันธุคุณเบลล่าจุดนี้ถือว่าดีมากนะครับด้วยพันธุเป็นสีในทางทักษาคุณชวินจุดนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับด้วยพันธุไปกระทบสิทธิโชคในอังควิชาความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะเบลล่าจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเป็นดาวจันทร์เป็นดาวสุภเคราะห์ไปกระทบวินะซึ่งแปลว่ามีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ คุณชวินจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีคือเป็นดาวพุธเป็นดาวสุภเคราะห์ส่วนข้อเสียมีราหูเกาะอาจจะมีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้นความเป็นคู่ครองปัตตานิเบลล่าจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือปัตตานิไปกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์ หรือมีชื่อเสียง ปัตตานีซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคมีความสะดวกสบายในการครองคู่เรียกว่าไม่เดือดร้อนเรื่องเงินเงินทองทองส่วนข้อเสียต้องถือว่ามีปัญหาพอสมควรนะครับจุดที่หนึ่งปัตตานีซ้อนด้วยสิบเอ็ดราชาโชคหมายถึงการมีคู่ซ้ำๆอาจไม่ได้แต่งงานครั้งเดียวจุดที่สองปัตตานีกระทบมัชฌิมามีความผันผวนแฝงอยู่ในนั้นคบกันอยู่ดีๆก็อาจเลิกกันแบบงงๆจุดที่สามโงเห้งเบลล่ามีค่อนข้างมีปัญหานะครับด้วยมีลักษณะสวยแต่อาภัพคู่ด้วยโหนกแก้มที่สูงและใบหน้าค่อนข้างเรียวชวินจุดนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ จุดที่หนึ่งปัตตานีกระทบสุภะคู่นั้นจะเป็นคนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงปัตตานีกระทบหมาอุดคู่นั้นจะเป็นคนมีฐานะมั่นคง จุดที่สามคู่โฉลกจะต้องได้คนที่มีอายุมากกว่าด้วยปัตตานีไปกระทบปิตามาถึงตรงนี้พอจะสรุปได้ว่าคู่วันเกิดนั้นต้องถือว่าค่อนข้างดีนะครับส่วนคู่เดือนเกิดถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาเรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งความมั่นคงครอบครัวถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งสองคนความมั่นคงคู่ดีเสียพอๆกันความเป็นคู่ครองทั้งสองคนจะได้คนมีเกียรติมีทรัพย์หรือมีชื่อเสียงคู่โฉลกของคุณชวินจะต้องได้คนที่มีอายุมากกว่าคุณเบลล่านั้นมีอายุมากกว่าคุณชวินอยู่สองปีนะครับในดวงชะตาของเบลล่าช่วงอายุสามสิบห้าย่างสามสิบหกคือราวธันวาหกเจ็ดถึงธันวาหกแปดปัตตานีกระทบมัชฌิมาในทางทักษะอาจมีความผันผวนบางอย่างในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามในดวงชะตาของคุณวินชวินช่วงอายุสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าคือราวกันยาหกแปดถึงกันยายนหกเก้า ปัตตานีกระทบอุตสาหะในทางทักษะและมหาโจรในอังควิชาอาจมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามเช่นกันนะครับภริยังในอังควิชาเป็นอายุในทางทักษะกระทบมัชฌิมามีความผันผวนไม่แน่นอนเกี่ยวกับเพศตรงข้าม เมื่อดูภาพรวมแล้วในดวงชะตาของคุณเบลเบลล่าและคุณชวินนะครับช่วงอายุจรของทั้งสองคนอาจมีปัญหาบางอย่างทำให้เกิดความผันผวนไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้นะครับในดวงชะตาของคุณเบลล่าอีกไม่กี่วันก็จะครบสามสิบหกเต็มนะครับและช่วงอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดก็ต้องระวังในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามอีกเช่นเดียวกันด้วยปัตตานีนั้นเป็นอุตสาหะในทางทักษะกระทบมัชฌิมาในดวงชะตาของวินคุณวินนะครับชวินเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามก็ต้องถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหานะครับจนถึงกันยายนหกเก้าอย่างไรก็ดีในดวงชะตาของวินคุณวินชวินในช่วงอายุสามสิบหกย่างสามสิบเจ็ดก็มีโอกาสถึงขั้นตกร่องป่องชิ้นลั่นระฆังวิวาและในดวงชะตาของคุณเบลล่าช่วงอายุสามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปดก็มีโอกาสสร้างครอบครัวได้เช่นเดียวกันก็ขอเอาใจช่วยให้ทั้งสองคนผ่านช่วงอายุจรที่มีปัญหานี้ไปให้ได้ ผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลาน การสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ห้าอย่าง หนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด สองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็น ไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือพุทธทาสของลายมือ สี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโงเ่เฮง และห้าคือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือ กดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้าน กดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์ ถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสัก เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตา จดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทา ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่ เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ